พี่น้องมาเบิ่งดู ข่อยพ้อมายัง มาพี้ ไวๆ แน่ ว้าโธ่ มาหาขุดจะหล่อพี่น้อง มาเบิ่งดู สาวกุ้งพ้อหยังอันนี้ เจือกเพือกอยู่ ป๊าด หัวใจจนสิวาย มากับสาวเกิดพี่น้อง เกิด มาเบิ่ง <laughs> เกิด เกิด คนมาเลี้ยงงัว <laughs> อ่ะ เต้นฟ้อนสามรอบจึงเอาเกิด พี่ว่า ฟ้อนจะก้อนจึงเอา
กุ้ง โอ้ย หลาย
เอา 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 ซักไปไว้ เอาคุบมาก่อน เอาคุบมาก่อน
มึงเด้อ
เออ ไว้แน่ ป๊าด แนมไปทางใดพี่น้อง ข่อยมาขุดจะหล่อสาวเกิด พากันมาเลี้ยง ไวๆ ไวๆ อีนาง ไวๆ ป๊าด โอ้ย เกิด หยุด หยุด
หยุดยัง
โอ้ย จิ้มก็เอานำแน่แม่ คนสิเห็น
คนมาเลยกู ไว้ โปกูมันกำลังจูม
เกิด พี่เอาบ่อนมันหลายๆ พี่ก่อน ผู้ไปนั่งเอาทาง ไปนั่งเอาทางนั้น ไวๆ โอ้ย เห็ดพี่น้อง เห็ด อีพ่ออีแม่เห็ด
กูมันกำลัง
เออ ไวๆ เอาไวๆ ไวๆ ไวๆ
กูเซ็น
กูเซ็น
น้ำ
กูเซ็นนะ พี่น้อง ข่อยจนเซ็น ข่อยเห็น
มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ
ข่อยเห็นตะบิด ข่อยจนเกิด เกิด เอาไวๆ เอาไวๆ ป๊าด อีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่นะ
เห็ดกำลังจูม
เออ เหยียบน้ำ
โจโจ้
ป๊าด ไวๆ แน่ ไวๆ แน่เกิด ไวๆ แน่ คนสิมา อย่าปาก อย่าปาก คนสิเห็น
โอ้ มือกูต้นเชน
โอ้ เซ็นเลย เกิดงัวสิไปบ่จัก พอดีมึงจังไปหาเนาะ ไวๆ แน่นี่
กูบ่เห็นเนาะ
โอ้ย ไงเข้าไป ไงเข้าไป
โอ้ ในมือเห็ด
โอ้ย ไวๆ แน่ คนสิมา ไวๆ ไวๆ
โอ้ นี่กูเห็ด
ป้า ตัวนั้นนี่ เอาตัวนี้ก่อนนี่ ป๊าด ยาวๆ เลยพี่น้อง คลิปนี้ มื้อนี้แหละสาวกุ้งสิมาอัน <laughs> เบิดปี ปีนี้บ่ได้เอาเห็ดพี่น้อง จนว่าฮอดยามนี้จังเฮาก็ได้มาเอาเห็ด ถ้าบ่เข้ามาขุดจิหล่อนี่ก็บ่เห็นเนาะ ไวๆ ไวๆ นี่
โอ้ ต้องบุญแฮงเลยเนาะ มาขี้ก็พ้อเห็ด
คนมีบุญวะ คนบุญมี ไปขี้ก็พ้อเห็ด ไวๆ นี่ งัวบ่เห็นพอดีมึงไปหา
ไปขี้ก็ไปหาเห็ดก็เหยียบขี้
ก็เหยียบน้ำ เหยียบน้ำ เออ น้ำ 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 เกิด เจ็บเด้
ไวๆ ไวๆ มาแล้วแม่ กูเห็ดผีเบื่อไปจักอันบ่
โอ้ย มา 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 กูสิเป็นผู้เอามา
บ่ กูสิเอา
โอ้ย มันช้า คนสิเห็นนะ
คนเห็นเขาย้านเฮานะ เห็ดเฮาโต มันเสียมเอาเลย
โอ้
มันเสียมงัด
ไง่เข้าไปเลิกๆ แล้วก็ไง่ขึ้นมาพร้อมกันหั้นนะ โอ้ย คนมาเอานี่กูตายโลด กูซอกโลด
ซอก เขาว่ามึงก็ซอกก่อนที่เขาให้เขาเอา
ไวๆ แน่
อย่าป้า อย่าป้า เขาจะเป็นลม
พี่น้อง เห็ดกำลังพอดีพอดีเลยนี่เนาะ งัดให้มันเบิดคู่อันนึกว่าแตกไปนำเบิดเลยนี่ โอ้ย เบิ่งแน่นี่งัดให้มันทั่วแน่นี่ ไวๆ แน่
โอ้ย ตายแล้ว
งัดไปเรื่อยๆ กูจะเป็นผู้ดึงเอานี่
โอ้ ที่ตัวหมัน
งัดให้มันทั่วดอกเห็ดแน่ มันจังบ่แตก
โอ้บ่
โคตรยาวเลยพี่น้องตีนกะ โอ้ย พี่น้องปองป่ายมาเด้อ ใผอยากเป็นพี่น้องข่อยตอนนี้
กู
งัวบ่เห็นพอแฮงเลยปะดิ
มันกินอยู่หั่น มันสิไปใช่บ่
ไปยันมันความไปหน้าไม่เท่าติ
ความกะยามัน เอาเห็ดปวกให้เรา เอาไม่เห็ดปวกมาประกันโตสิ
เราสิด่าหัวติเจ้า โอ้ย ดอกแตก
โอ้ย เห็ดปวกดี เห็ดแตกอีก
ดีๆ งามๆ
เห็ดปวกออกเนาะ
ก็ออก
แม่ฮู้จักนี่จ้ะ
พาข่อยเซ็น
ใส่แว่นตาไปหาแล้วแม่
<laughs> ทุกคน ข่อยจนเซ็น มื้อหน้าจักจ่าได้แล้วมาเหยียบมันกู
จ่าได้เลย มาในนี่
<laughs> พาข่อยเซ็นยังบ่ได้เซาเซ็นเออ
โอ้ เหยียบ
กูบ่เหยียบดอก กูเห็นอยู่ ไวๆ แน่ ไวๆ นึกว่าไงฮะ
โอ้ คุมเอา คุมเอา
เออ ง่ายไว้ซั่นแหละ โอ้ แตกแล้วแม่ก็
เห็นแล้ว เห็ดมันถี่ มันก็เอาไว้ๆ ติเลย
เอ้า จับมือเดียวเนาะ
ให้พี่น้องเบิ่งดีๆ
คันมาผู้เดียวนี่จักสิเฮ็ดอะไรเลย
ให้พี่น้องเบิ่งดีๆ เนี่ย
โคตรงามเลย ตัว
ป้อมือกูนังเซ็น
ข่อยสิลงคลิปเป็นอันมื้อแรกพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้ลงเป็นปีแล้วเนาะ
โชคดีเนาะมื้อนี้เนาะ
กับยูทูบเบอร์ พากันคิดอยู่ว่าสิเฮ็ดคลิปต่อกับน้องสาวเนาะพี่น้อง ให้โอกาสหน่อยเด้อ เข้ามาเบิ่งมาชมให้หน่อยเด้อ เกิดยังบ่ทันได้เบิดนี่
โอ้ ที่โทษ กูอยากถ่ายลงเลย กูเอาโทรศัพท์
เออ พอดีกับแคปเอาในนี่ เกิดปะ ไว้แน่ คนสิมาแล้ว
โอ้ย ดังไว้ผม
เอามานะแม่กูบ
แตกกู
แตกหมดแล้ว เอามานะแม่กูบ
อ๋อ ดอกจูมมันเอามา เอากัน
เอามาโทรศัพท์ให้นี่
อ๋อ ดอกนี่ จดไว้
โอ้ย <laughs> ไว้ ไปเอาดอกจูมมันก่อน เกิด
สิตายก่อนเลย
เกิดไปเอาดอกจูมมันซะก่อนไป
เอา เอา เอา
ไปส่วนดอกจูมมันก่อนมึง ปาดพี่น้อง เอาจนบ่หวั่นบ่ไหว โอ้ย บุญข่อยอหลีอลอ พากันมาเลี้ยงงัวกับน้องมื้อนี้เนาะ ข่อยละมาหาขุดจะล้อให้เสาเกิดลัดงัวถ่า
จดวันที่ไว้เด้อ พี่หน้า
พี่หน้ามาจอบอีกบ่
อันนี้แหละ
มันสิตรงอยู่บ่เนาะ
ตรงเขาเว้าอยู่
ข่อยละมาขุดจิหล่อให้น้องสาวหาลัดงัวถ่าอยู่นอกพี่น้อง
เดือนปี โอ้โห หัวบ่ไตกู
ไว
มึงไปไหมไปเบิ่งงัว
บ่
โอ้โธ่
ไปก็อย่ามันนะ มึงหาไป
พี่น้อง จูมคักอีหลีพี่น้อง
ปาด คักอีหลีพ่ออีแม่เห็ด โอ้
เสียมหักมันตายแล้วเนาะ
เสียมหัก เสียมก็เสียมมานอีหลีเนาะ หากะซื้อเช้านี่
มันดีแต่เฮาบ่ถืออันน่ะมาวานนี้เนาะ
เมื่อวานนี่มาสองมื้อนี่เนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่มา พากันมาขึ้นโคกมื้อนี้
ถือยังมาเมื่อวานนี้
เมื่อวานคันพ้อเมื่อวานจักสิเห็นอะไรเลยนั่นนี่เนาะ
พ่นให้อยู่นี่นะ
ไวๆ พี่เกิดพี่แตกเหอะบักใหญ่หนึ่งเกิด ปาด ดอกบักใหญ่หนึ่ง
เอาไว้
ทุกคน
มึงเหยียบเห็ดเด้อ
ทุกคน พี่น้อง พี่น้องป้องปาย
เอาไว้ไว้
เห็ด อันนี้เห็ด
เอาหัวเข่าถึกน้ำก็บ่ชน หัวเข่ากูสิเพบัดเลย
คลิปนี้ยาวๆเลยเด้อพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะ ปาดโต
มาเนาะ
ปีนี้หาก็ได้เก็บเห็ดหนึ่งได้อันนี้ค่ะ ข่อยผู้อยู่บ้านก็บ่ได้เห็นเห็ดเห็นฮอน
นี่เอ้ยนี่
ปาดโต ปาด แตกแล้ว แตกแล้วเกิด
ปอ นี่ของปอ
ปาด หลายอีหลีพี่น้อง นี่เบิ่งจุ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 
หากระแตก หากระแตก
นี่นี่ เห็ด อันนี้เห็ด เห็ด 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 อีพ่ออีแม่เห็ด
เห็ดหยังบัดนี้
เห็ดหยัง
เห็ดเหยียบเห็ด
เออ บ่เหยียบ เอามาตะกร้า บ่ได้มีตะกร้าตะเก้อหยังดอกมาเลี้ยงงัว เอามากุบมา
โอ้ย ถือกระตามาก็ดีเนาะ
งัวไปบ่จักแล้ว
ไปบ่ไป
ไปก็ไปหาเด้อ มึง กูสิไปเอาเห็ดมาส่ง
บ้า
เอามาเห็ด
เราอยู่ใน
เอามาอยู่แล้วก็บ่หานมาญาติเฮาดอก เฮาสองคน
น้ำเสียมใส่รถบ่
จิ้มนะแม่
ดีดีดี โอ้ย
พี่เกิด พี่เอามันเบิด ปาด
บ่เห็ดมันแตกนะ
มาเด้อ ผู้ใดอยากเป็นพี่น้อง ผู้ใดอยากเป็นเอื้อยเป็นน้องข่อย มื้อนี้ได้กินเห็ดปวกเด้อ
กุ้งไว้นี่ งัวลงมาพี่แล้ว
เออ คะแนนมันลงมาพี่ กูยันมัน
งัวเหลาฮะ
ปาด จิ้ม เอาตัวมันจูมก่อนนี่
เอา เอา
ไวๆ งัวเสีย จักสิไปหาทางใดได้เด้อมัน
นี่ก็จูมนี่
จิ้มก็เอานำนี่กว่าผู้จิ้มก็ได้
ผู้จิ้มมันเนาะทุกคน
เจ้าเกิดมาแต่กรุงเทพเนาะพี่น้อง หาก็มาเมื่อวานนี้ เออ หามามื้อซืนนี่ เมื่อวานนี่ก็พากันมาเลี้ยงงัว มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองเนาะ ไปเลี้ยงงัว
โอ้ย เห็ดมันหล่นมันเข้ามันแอบ โอ้ ดอกจูม
จุจุ
กุ้งเบิ่งนั่นนี่
เกิด โอ้ย
โอ้ ที่เท่ากู
พ่ออีแม่เฮ็ด
ตายกูตาย
ตายกูตาย
ใจสิบาท
ฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ
โอ้ ที่เท่า ทุกคนครับ ทุกคน
ป้าโตหักบ่เลยก็ยากวะ
ว้าวคักเลย
มันอยากบานแล้วมื้ออื่นเมื่อวานนี่พอดีแตกเหิบอันนี้
วันเขาบ่เห็นเนาะ
เธอบ่ได้มาที่นี่บ่ซะมากิน
จำปาสี่ต้น
บ่เกิด
ฮะ
นี่
มาให้แล้วเอาลงมาบ่ได้
เกิดนี่ไวๆป้าโตไวๆนี่กว่าอีพ่ออีแม่เอ้ย
ออกไปสอบมึงว่าไว้
บ่มึงหาออกไป เกิดมึงออกไปแม่ผู้เฮ็ดยังบักลายนึงผู้พี่น้องผู้
บ่ออก
ป้าเบิ่งดูผู้เขาสิซูมให้เบิ่งคักๆ
เอาแม่ ว้าวที่เธออีก
ไวๆไวๆแน่เกิดออกไปช่องเบิ่งเลยจังเข้ามาไวๆบ่นาวะไปกูจะเอาแถวนอกนี่ถ่ายไว้แล่นแล่น
บ่นะ กูบ่อยากออก
<laughs> งัวบ่เห็นตายได้ยินไปกินข้าว
หานะมันบ่ไปทางใดดอกมันไป
ผู้แลมันจะไปกินข้าว
อันนี้เด็ดเอารถกู
กูยามันไปนาชาวินนะตี้คำบ่เห็นแถวมันนี่แล่นโลดเด้อนาชาวินกู
โอ้งัวเหยียบหัวมันจนหักเลย
เกิดไปไว้แล่นออกไปเบิ่งงัวฮะ
เท่าไหร่ลงมาพี่บ่
เออไล่มาพี่บ่ไล่มาพี่สิเอาไว้นะผู้เดียว พี่โทรศัพท์ไปโลดนี่ทุกคนขออนุญาตเอาเฮ็ดก่อนเด้อเสาเกิดไปเอางัวเลยจะมีคนมาญาติได้นี่ป้าไปซองกรุ๊ปเต็มซองกรุ๊ปแล้วจักหน่อยสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เสาเกิดมาพี่น้อง สุดท้ายพี่น้องได้ซองกรุ๊ปเต็มเต็มอายะโก้ยคนดวงดีมาหาอันเลี้ยงงัวก็ได้อันเฮ็ดปวกเนาะ
ขายเด้อขายเด้อ
ขายเด้อขายเด้อ มาขุดจิล้อพี่น้องเอ้ยเจ้าเกิดนะลัดงัวท้าพากันมาอันเลี้ยงงัวสองคนเอ้ยน้องเนาะเลยสะกุ้งหามาขุดจิล้อแถวนี้เจ้าเกิดนะลัดงัวท้ามาผัดว่าเห็นเจือกเพือกอยู่ป้าดจนเส้นนี่
ส่วนน้ำจิโร่เอา
จิล้อก็ขุดเนาะป้าดเฮ็ดเต็มเบิดที่พะวออันนี้ และสุดท้ายก็ขอเนาะพี่น้องขอให้เฮาสองคนเอ้ยน้อง ขอโอกาสสิกลับเข้าวงการ YouTube <laughs> วงการ YouTube เนาะพี่น้องเฮาก็สิพากันมาเฮ็ด YouTube อีกเนาะแต่นี่ต่อไปเฮาสองคนเอ้ยน้องก็สิตั้งใจเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ฝาป้ามาเลยไปเหยียบเห็ด
เห็นบ่
มันคอหักเบิด
ขอหักใครอยู่ขอเฮ็ด
คอจริงก็ได้
ใครอยู่ขอเฮ็ดหักขอคนบ่ได้หัก
คอจนถูก
จักว่ามีอีกบ่จักมันบ่ได้หกเนาะมันมีแต่ใบกระแดงซื่อๆเด้หล่นลงมานี่แนมมาโลดปาดจนเส้น เต็มซองอันเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อไผสิมาเป็นพี่น้องมื้อนี้วิทย์มื้อนี้แล้วบ่ได้กินได้
บ่มีพี่น้องเด้อข่อยบ่มีพี่น้องเด้อ
<laughs> ทั้งหลายก็เจ้าได้ของกินบ่มีพี่น้องบ่อันนี้ได้ของกินแล้วหาพี่น้องเด้อไผอยากมาเด้อ
ยังบ่เบิดซ้ำหานี่
คำเพนเมื่อวานนี่พอดีเนาะ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องสบายดีแน่เกิด
เป็นลมสบายดีพี่น้อง
<laughs> สิเป็นลมได้เฮ็ดหรือสิเป็นลม